เราหนึ่งสมาชิกมาจาก จังหวัดพิษณุโลก มีจากพิษณุโลกนะคะ จังหวัดสุรินทร์ศรีสะเกษและมีจังหวัดอื่นไหมคะที่มานี้ นอกจาก จังหวัดอุบลราชธานี เดี๋ยวจะให้แนะนำแบบมิสแกรนด์นะคะค่ะ ก็ เรียนอย่างนี้ค่ะว่า พี่น้องที่มาเดินทางมาท่องเที่ยววันนี้นะคะ จังหวัด ศรีสะเกษเนี่ยเรามีผ้าเบญจสี นะคะ เป็นสินค้าที่ เป็นผ้าไหมผ้าฝ้ายแต่ย้อมสีเบญจสีเบญจสีก็คือเป็นสีมงคลทั้ง5สี สีที่ว่าเนี่ยไม่ใช่สอเสือสระอีนะคะ เป็นสอสารารอเรือสระอี สีหมายความว่าเป็นมงคลนะคะ1ใน5คืออยู่ที่นี่นะคะ เราเรียกว่าสีลาวานะคะ สีลาวาเป็นสีที่ทำมาจากดินภูเขาไฟนะคะ จริงๆทุกท่านอาจจะเคยเห็นอยู่แล้วว่าดินภูเขาไฟหรือดินคล้ายๆดินแดงๆอะค่ะ เวลาย้อมออกมาสีออกจะเป็นสีแบบโทนแดงๆแดงๆเหลืองๆแบบนี้ค่ะแดงเหลืองเข้มๆส้มๆนะคะ แล้วก็มีอีกหลายสีนะคะ1สีลาวาจากดินภูเขาไฟ2สี มะดันมะดันก็เป็นสิ่งมงคล เดี๋ยวต้องให้พี่เขาแนะนำว่าทำไมถึงเป็นมะดันพอทราบได้ไหมคะคุยได้คุยด้วยกันก็ได้ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ มะดันนี้เกิดจากไม้มะดันที่เขาย่างไก่ มีรสชาติหอม ก็เลยก็จากที่เปลือกมันที่เราเหลือจากการย่างไก่แล้วเราก็เอามาทำเป็นการต้มย้อมผ้าได้ค่ะ
เป็นสีมะดันมะดันนะคะ เป็นสีมงคลอีกหนึ่งสีก็คือว่าถ้าคุณได้สวมใส่ ผ้าทอหรือผ้าที่ย้อมสีมะดัน จะทำให้คนหนุนนำนะคะ ส่งเสริมให้คุณไปทำที่สิ่งดีๆนะคะ อันนี้สีมะดัน สีที่สองคือส
มะเกลือค่ะมะเกีลือ
มะเกลือนะคะ สีมะเกลือเนี่ยเป็นสีทุกท่านรู้อยู่นะ สีมะเกลือคือสีดำถูกไหมคะ ปกติเราก็เอามะเกลือเนี่ยมาย้อมสีกันอยู่แล้ว เป็นสีดำนะคะ สีดำเนี่ย หมายถึงความมั่นคงนะคะ มั่นคงทำอะไรก็จะดีดังสีของมันนะคะ สีดำนะคะ สีถัดมาค่ะ
สีลำดวนค่ะ
สีลำดวนดำดวนนะคะ หรือสีดอกไม้ประจำจังหวัดนะคะ สีเหลืองเนี่ยเรามองถึงความสงบร่มเย็นนะคะ ใครใส่เสื้อผ้าสีเหลืองเหลืองสีเหลืองที่ทอจากสีลำดวน สีลำดวนเนี่ยค่ะ ดอกลำดวนหรือเราเรียกว่าดอกลำดวนเนาะ เป็นดอกไม้ประจำจังหวัดของจังหวัดศรีสะเกษนะคะ ฉะนั้นคำที่สวมใส่ก็มันจะมีความหอมกลิ่นอ่อนๆนะคะ สีออกมาเนี่ยจะเป็นสีเหลืองนวลๆ ไม่เหลืองเข้มแบบนี้นะคะ จะสีเหลืองทุ่งกุลาร้องไห้เนี่ยกินพื้นที่หลายจังหวัดมากนะคะ ในอดีตทุ่งกุลาร้องไห้เราเรียกกุลาเพราะเรา พื้นที่มันแห้งแล้งมากนะคะทำอะไรก็ไม่ได้ น้ำเลยค่ะ เราเรียกว่าทุ่งกุลานะคะทำอะไรไม่ได้เลย แล้วก็หลังจากนั้นก็มีโครงการพระราชดำริลงมานะคะ มีการปรับพื้นที่ตรงนั้นให้เป็นทำเป็นทุ่งทะเลสาบได้รางวัลหลากหลายทั่วโลกเลยนะคะ ที่ทุ่งกุลาร้องไห้แห่งนี้ฉะนั้นสี เทาๆเนาะ
โทนบอลเงินค่ะ
บอลเงินจะโทน
คล้ายๆเทาๆบอลเงิน
บอลเงินนะคะลืมนะคะว่าควรจะมีหรือว่าซื้อไปฝากนะคะ ผ้าทอเบญจสีนะคะ ใส่ทั้ง 5 สีนะเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองด้วย แต่วันนี้เราคงไปไม่ครบทั้ง 5 สีนะคะ เราได้ 1 สีคือสีลาวานะคะ ที่เป็นดินแดนแห่งนี้นะคะ เดี๋ยวก็ส่งต่อให้ทางชุมชนได้เลยค่ะ
กราบสวัสดีแล้วก็ยินดีต้อนรับคณะทัวร์ จาก การท่องเที่ยวนะคะ เราก็ก่อนอื่นเราขอ ยินดีแล้วก็ดีใจมากที่ท่านมาเยี่ยมเยียน แล้วก็เราเองก็จะมี กลุ่มของเราก่อตั้งเมื่อพ.ศ. 2559 เริ่มต้นจากลำไยเรา ล้นตลาดก็เลยเก็บลำไยไปขาย เราทีนี้หลังจากนั้นเราก็เลยไปเจอกลุ่มทอผ้าอยู่ก็เลยไปปรึกษาเขาว่าทำยังไงอย่างเงี้ยแต่ก่อนสมัยแต่ก่อนพื้นที่แถวนี้ก็จะปลูก ข้าวโพดปลูกมันอย่างเงี้ยนะคะมันก็ได้น้อยก็เลยพากันปรับเปลี่ยนมาปลูกตอนนี้ก็ปลูกทุเรียนปลูก